ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็เป็นการ ก่อเจดีย์ทรายนะครับหลังจากสงกรานต์เรียบร้อยนะครับเราก็เจดีย์ทรายพี่น้องชาวบ้านแวงครับ
อ่าเด้อน้อยหนุ่มกุมาร
นี่ครับนี่นะ ก่อเจดีย์ทรายด้วยนะครับ
เฮาบุญชุมนี้จบใช่ก็เจดีย์ทรายมีแล้ว
ก่อนพระคน ก่อเจดีย์ทรายด้วยพี่
มีแล้วบุญเฮานะครับอันนี้เป็นเพศนี้ของเฮา นั่นก็เป็น
ก็ ก็เจดีย์ทราย
กิจกรรมสุดท้ายของบุญนะครับ มีไว้บุญเพศไว้บุญพระแนกนะครับเอฟเออ ก็เจดีย์ทรายนะ ตะกี้ตะเก้าได้ไปเอาดินทรายมาจากห้วยขอนะครับ แต่กูมือนี้ มันสมัยใหม่เอามาแต่น้ำโขงนะครับดินทรายข้าวในเราน้ำโขงหมดละ เอาไม่หลาย ใช่เอาหมดเลยนะคิวหนึ่งเอาหมดเลยนะ
ก่อเจดีย์ทรายพี่น้องตามประเพณีครับ หลังจากสรงพระแล้วเนาะ อันนี้ลักษณะ เอรูปมัน
อันนี้เป็นรูปไปเหรอ
เอรูปพญานาคเลย รูปนาค เอรูปนาคเป็น
อ๋อเป็นรูปหัวนาคก็ อันนั้นหางประทีปบ่หางหางประทีปนี่หัวนาค หัวนาคเห็นแต่เรียกขาบูแล้วเดี๋ยวสังสินปันหัวนาคเนอะ เออประทีปหางประทีปทางนั้นอันนี้หัวนาคนี่นะ มันเป็นมันเป็นแนว ในแนวเว้าเนาะ โอ้ โอ้
ก็เจดีย์ก็อยู่อยู่ฝีมือเด้ครับพี่น้อง
รับถูกได้ จื่อไว้ที่ดีหกสิบปีแต่จื่อไว้แน่ เดี๋ยวนั้นนุ่งกุมารจื่อหลาย กินไล่บอกกินไล่บอก เจ็ด
อย่างงามก็เฮ็ดงามเด้ออย่างงาม แล้วประดับดอกไม้ครับพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลาน
อันนี้สูงเลยสูงเลย เรียงขั้นเลย แต่สวให้คุณกับสวัสดิ์คุณว่า
อืม
คุณของนา เออแหม
อืม บ่ต้น เจ้าก็ลูกไปเชียบโลดเผลอ ฮะเจ้าก็ลงไปเชียบอันเถื่อน เอ็ดไปเชียบเถื่ออันเถื่ออัน เฮ้ออัน ไปผู้อันนั้นไปแล้วเอาเอาเพิ่นไปเชียบอันต้นเงินชื่อได้เอาเพิ่นนั้นเอาไปเออเออ เออเออเออ เออไปเชฟไปเชฟต้นเงินเออเออเชฟแล้ว เออเออเชฟชื่อได้แล้ว เอาไปเชฟชื่อเจดีย์ทรายให้ละ เออ เออเออเออนั่งพักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาออกมาซะก่อนเฮ้ยเขามาเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาแล้วซะก่อน มาเลี้ยงชีพชื่อ นี่แล้วพี่น้อง ลูกหลานลงมาเบิ่งก็เจดีย์ทรายด้วยนี่
ตกเก่งๆเด้อ
ตึมนะ เอ๊ะงามๆอัน เห็นว่านั่นต่อไปมันเลยงามก็เก่าอยู่แล้ว ชาติหน้าชาติหน้า ชาติหน้างามงาม เออเอองามกว่าเก่า นี่ชมรมไปอยู่กินกันลงมาเจดีย์ทรายได้พี่น้อง
เขาติดมือแล้ว
อ่ะพี่น้อง อันนี้เอ็ดเอ็ดหูมัน เอ็ดหูพญานาค น่ะพองฤทธิ์ก็มาเลย ครับประเพณีของ น้องบ้านแวงนะครับ หลังจากทรงพระพุทธศิลลักษณ์ พระพุทธรูปในสวรรค์ค่อยแล้วก็มาก็เจดีย์ทรายครับ เพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อ ครอบครัวครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ